บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรง แสดงโพชฌงค์เจ็ดและได้ ทรงแสดง วิชาวิมุตติ ต่อขึ้นไปทีเดียว ไม่ตรัสถึงอริยสัจสี่ ก็มี ตรัส โพชฌงค์เจ็ดแล้ว ตรัสอริยสัจสี่ต่อ ก็มี นี่เป็นความต่างกัน แห่งธรรมปริยาย คือทางแห่งการแสดงธรรม แต่ ในทางปฏิบัติ ก็เป็นอันเดียวกัน คือ ในปริยายคือทาง ที่ทรงแสดงโพชฌงค์ ต่อด้วยวิชาวิมุตติผู้ปฏิบัติก็พึงเข้าใจว่า วิชานั้น ก็คือความรู้ ในอริยสัจนั่นเอง ฉะนั้น แม้ไม่ตรัสถึงอริยสัจโดยตรง ก็ ต้องหมายถึงอริยสัจ นั่นเอง ต่อขึ้นไปด้วย ในข้อวิชา คือความรู้ ซึ่งหมายถึงความรู้จริงแจ่มแจ้ง ดังที่เรียกว่าตรัสรู้ ส่วนที่ ตรัสโพชฌงค์ แล้วต่อด้วย อริยสัจ นั้น ก็เป็นนัยยะที่ทรงแสดง ยกอริยสัจขึ้นต่อ ก็หมายถึง วิชาในอริยสัจนั่นเอง เพราะอริยสัจนั้น จะบังเกิดขึ้นเองไม่ได้ ต้องอาศัยญาณคือความหยั่งรู้ วิชาคือความรู้ แจ้งจริง หรือความรู้จริงแจ้ง จึงได้มีตรัสอธิบาย ในข้ออริยสัจว่า ญาณคือความหยั่งรู้ในทุกข์ ในเหตุเกิดทุกข์ ในความดับทุกข์ ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ญาณคือความหยั่งรู้นั้น ก็คือวิชานั่นเอง เป็นอันเดียวกัน ฉะนั้น ปริยายแห่งธรรมทั้งสองนี้ จึงเป็นอย่างเดียวกัน และผู้ปฏิบัติ ก็พึงเข้าใจด้วยว่า ญาณในอริยสัจ หรือวิชาในอริยสัจ ก็ต้องมาจากโพชฌงค์ และเมื่อกล่าวถึงสติปัฏฐานด้วยก็กล่าวด้วยว่าโพชฌงค์ก็มาจากสติปัฏฐาน และสติปัฏฐานนั่นเอง ก็ยังมีตรัสว่า อาศัยสุจริตสาม หรือศีล ฉะนั้น จึงเข้าในหลักของศีลสมาธิปัญญา อันเป็นหลักของการศึกษาคือปฏิบัติธรรม ทั้งปวง จะต้องปฏิบัติ ทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาด้วยกัน จึงจะจึงจะไปถึงวิชาวิมุตติ คือวิชาหรือญาณในอริยสัจ และวิมุตติความหลุดพ้น ในอริยสัจสี่นั้น เริ่มต้นโดยทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์ แต่ก็พึงเข้าใจ คำว่าอริยสัจก่อน คำว่าอริยสัจนั้น ประกอบด้วยคำสองคำ คืออริยะศัพท์หนึ่ง สัจจะอีกศัพท์หนึ่ง อริยะนั้น แปลกันว่า ประเสริฐ เจริญ และสัจจะนั้น แปลกันว่าความจริง เป็นการแปลตามความหมาย คืออริยะหมายความว่าประเสริฐหมายความว่าเจริญ สัจจะหมายความว่าความจริง ก็เป็นที่เข้าใจกัน สัจจะ คือความจริงนั้น มักจะพูดคู่กับธรรมะ ว่าสัจธรรมในภาษาไทย ก็แปลว่า ธรรมะคือสัจจะ ธรรมะคือความจริง คำว่าธรรมะนั้น จะแปลว่าอะไร กล่าวโดยความก่อน โดยความนั้น ธรรมะ แปลเป็นกลางๆว่าทรงไว้ คือดำรงอยู่ เมื่อแปลเป็นกลางๆดังนี้ ธรรมะจึงมีความหมายเป็นกลางๆดีก็เรียกว่าธรรมะชั่วก็เรียกว่าธรรมะ เป็นกลางๆก็เรียกว่าธรรมะ ดังในอภิธรรมว่า กุศลธรรมา ธรรมะเป็น กุศล คือดี อกุศลธรรมา ธรรมะเป็นอกุศลคือชั่ว อัพยากตาธรรมา ธรรมะเป็นอัพยากฤต คือไม่พยากรณ์ว่าดีหรือชั่ว อันหมายถึงเป็นกลางๆอีกอย่างหนึ่ง ธรรมะแปลว่าความดี ดังเช่นมีพระพุทธวจนะตรัสไปว่า นาหิธัมโมอธัมโมจะ ธรรมคือความดี อธรรม คือสภาพที่ไม่ใช่ความดี อุโภสมวิปากิโนทั้งสอง หามีวิบาก คือผลเสมอกันไม่ อธัมโมนิริยังเนติอธรรม ย่อมนำไปสู่ นิริยะคือนรก ธัมโมปาเปติสุกติง ธรรมะย่อมให้บรรลุถึงสวรรค์ ดังนี้ ในพระสูตรนั้น โดยมาก แสดงธรรมะเป็นความดี ดังเช่นที่ยกมานั้น ส่วนในอภิธรรม แสดงธรรมะเป็นกลางๆตามศัพท์ของธรรมะที่แปลว่าทรงไว้หรือดำรงอยู่ ก็เพราะว่า ทั้งดีทั้งชั่ว ทั้งที่เป็นกลางๆนั้น ย่อม ทรงตัวอยู่ดำรงอยู่ เป็นความดีหรือเป็นความชั่วหรือเป็นกลางๆไม่ดีไม่ชั่ว ตามภาวะของตน จึงได้มีดีมีชั่วมีกลางๆไม่ดีไม่ชั่ว ถ้าหากว่า ไม่มีความทรงตัวอยู่หรือดำรงอยู่ ดีก็จะไม่มีชั่วก็จะไม่มีกลางๆก็จะไม่มี เพราะฉะนั้น ธรรมะจึงมีความหมาย ทั่วๆไปดังที่กล่าวมานี้ และ ธรรมะที่พูดกันนั้น มักจะหมายถึงตัวสัจจะคือความจริง ดังที่เรียกว่าสัจธรรมธรรมะคือความจริง เพราะความจริงนี้ เป็นสภาพที่ทรงตัวอยู่ดำรงอยู่ คือเมื่อเป็นความจริง ก็ทรงตัวเป็นความจริง แม้เมื่อเป็นความชั่ว ก็ทรงตัวอยู่เป็นความชั่ว เป็นกลางกลาง ก็ทรงตัวอยู่เป็นกลางกลาง ตามเป็นจริง ความจริง ย่อมทรงตัวอยู่ หรือดำรงตัวอยู่ดังนี้ คือจริงเป็นความจริง ไม่แปรเป็นชั่ว หรือเป็นอย่างอื่นไปได้ ไม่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 แปรเป็นเท็จ คือไม่แปรเป็นอย่างอื่นไปได้ คือจริงต้องเป็นจริง ไม่กลายเป็นเท็จหรือเป็นอื่นไปได้ ส่วนที่บุคคล เข้าใจ กัน หรือที่บุคคลพูดกันนั้น อาจจะผิดได้ แต่ไม่ทำให้สัจจะคือความจริงนั้นผิดไป เช่น ตามความจริง เป็นความดี ใครจะไปพูดว่าดี หรือชั่ว ก็เป็นเรื่องของคนพูดกันไปเข้าใจกันไป จริง ดี ก็เป็นดีจริงอยู่นั่นเอง จริงชั่ว ก็เป็นชั่วจริงอยู่นั่นเอง จริงกลางๆก็เป็น กลางๆจริงอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้น จริงจึงต้องเป็นจริงอยู่ตลอดไป ไม่เปลี่ยนเป็นเท็จไปตาม คนพูดหรือตามคนเข้าใจ สัจจะคือความจริงจึงหมายความดังนี้ และอันนี้แหละ คือตัวธรรมะด้วย ตัวธรรมะจริงๆนั่น เมื่อเป็นสิ่งที่ทรงดูดำรงอยู่ ก็ต้องเป็นของจริงของแท้ ธรรมะที่แท้จริงนั่น จึงเป็นสัจจะคือความจริง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ก็กล่าวกันว่าตรัสรู้ธรรม ก็หมายถึง ตรัสรู้สัจธรรม ธรรมะคือความจริง หรือเป็นตัวที่เป็นตัวความจริงดังกล่าว แต่มักจะพูดกันในภาษาไทยว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม คือตรัสรู้พระธรรม อย่างที่พูดกัน และเมื่อพูดให้ชัดขึ้นอีก อาศัย ปฐมเทศนาเป็นต้น ก็กล่าวว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ แต่แม้จะพูดว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระธรรม หรือตรัสรู้ธรรม ก็คือตรัสรู้อริยสัจสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้น คำว่าสัจจะคือมีความหมาย ดังกล่าว และธรรมะก็มีความหมายดังกล่าว และทั้งสองคำนี้ ก็เป็นคำที่นำมาใช้กันในภาษาไทย เพราะฉะนั้น จึงควรเข้าใจความหมายของคำทั้งสองนี้ให้ถ่องแท้ อริยสัจ มีคำแปล ได้หลายอย่างตามที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายได้แสดงกันไว้ คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ หรือ พระ อริยะทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นตรัสรู้อริยสัจสี่ ฉะนั้น คำว่าอริยสัจ จึงแปลได้ว่าสัจจะ ที่ พระอริยะทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นตรัสรู้ หรือยกพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์เดียวเพราะตรัสรู้เป็นพระองค์แรก พระสาวกนั้นตรัสรู้ตาม ก็กล่าวได้ว่า สัจจะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ อันหนึ่ง พระอริยะทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น เพราะได้ตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ จึงได้ เป็นพระอริยะ มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขึ้น ฉะนั้น อริยสัจ จึงอาจที่จะแปลความหมายได้อีกว่า สัจจะที่ ทำให้พระอริยะพระพุทธเจ้าเป็นต้น ผู้ตรัสรู้ขึ้น เป็นพระอริยะมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขึ้น อันหนึ่ง คำว่าอริยสัจที่แปลมา ประการหลังนี้ ก็อาจจะแปลให้สั้นขึ้นว่า สัจจะที่เป็นเหตุให้ผู้รู้เป็นพระอริยะ อันหนึ่ง อริยะ แปลตามความได้ว่าประเสริฐ คือจริงท่องแท้ อริยสัจจึงอาจแปลได้ว่า สัจจะที่ประเสริฐคือจริงท่องแท้ ไม่ผิดพลาด และอริยสัจนี้ก็มีสี่ ได้แก่ อริยสัจคือทุกข์ คือทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ คือทุกขนิโรธความดับทุกข์ คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ก็ปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป